กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Tech for Biz Podcast ที่จะมาย่อยข่าวเทคให้เข้าใจง่ายๆ แล้วก็นำไปปรับใช้กับธุรกิจได้จริง วันนี้เราจะมาเจาะลึกงานใหญ่ประจำปีของ Apple เลย WWDC 2025 เพิ่งจบไปสดๆ ร้อนๆ มีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วSME ไทยเราล่ะ จะได้รับผลกระทบหรือได้ประโยชน์อะไรจากงานนี้บ้าง มาลองดูกันครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ งานปีนี้นี่ถือว่ามีเรื่องน่าสนใจเยอะนะคะ ทั้ง OS ตัวใหม่อย่าง iOS 26 iPadOS 26 แล้วก็มีดีไซน์ใหม่ที่เขาเรียกว่า Liquid Glass นะคะ ดูแบบโปร่งๆ ใส ๆ สวยดี แต่ที่ทุกคนจับตามองที่สุดก็น่าจะเป็นการอัปเกรดใหญ่ของ Apple Intelligence หรือ AI ของ Apple เนี่ยแหละค่ะ
Apple Intelligence ได้ยินมาเหมือนกันครับ งั้นเราเริ่มตรงนี้เลยดีไหมครับ ฟีเจอร์เด่นๆ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับ AI เนี่ย มีอะไรที่แบบผู้ประกอบการ SME น่าจะสนใจเป็นพิเศษบ้างครับ
ได้เลยค่ะ ตัว AI ที่อัปเกรดใหม่เนี่ยนะคะมีหลายอย่างที่น่าจะโดนใจคนทำธุรกิจเลย อย่างแรกที่เด่นมาก ๆ คือ Live Translation
แปลภาษาสด
ใช่ค่ะ แปลแบบ real time เลยไม่ว่าจะคุยแชทใน Messages คุยโทรศัพท์หรือ FaceTime ก็ตาม ที่สำคัญคือมันทำงานบนเครื่องเราเลยนะ ไม่ต้องส่งข้อมูลไปข้างนอก อันนี้ดีเรื่องความปลอดภัยความเป็นส่วนตัว ตอนนี้ก็รองรับหลายภาษาหลักๆ อังกฤษ จีน ญี่ปุ่น เกาหลี ภาษาทางยุโรป แล้วปลายปีจะเพิ่มอีก 8 ภาษาค่ะ
โห อันนี้น่าสนใจมากเลยครับ นึกถึงผู้ประกอบการที่ต้องดีลกับลูกค้าต่างชาติเลย ไม่ว่าจะท่องเที่ยว ร้านค้า ส่งออก น่าจะช่วยได้เยอะมากๆนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ อันนี้ประโยชน์ตรงๆเลย นอกจากนั้นนะคะ ก็มี Visual Intelligence
Visual Intelligence คือยังไงครับ
คือมันทำให้เราหาข้อมูลจากสิ่งที่เห็นบนจอได้ง่ายขึ้นนะคะ สมมุติเราเห็นรูปสินค้าในเว็บใช่ไหมล่ะ ก็แคปหน้าจอ แล้วให้ AI เนี่ยช่วยไปหาเลยว่าสินค้านี้มีขายที่ไหนบ้างใน Google หรือ Etsy อะไรแบบนี้ หรือถ้าจะรูปประกาศงานอีเวนต์ ก็กดให้มันดึงข้อมูลสำคัญสำคัญไปสร้างนัดหมายในปฏิทินให้เราได้เลย
อ๋อ สะดวกขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องมานั่งพิมพ์หาเองหรือจดเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกส่วนที่สำคัญมาก ๆ นะคะ โดยเฉพาะสำหรับคนทำแอป หรือธุรกิจที่อยากมีแอปเป็นของตัวเอง คือ Foundation Models Framework
Foundation Models Framework
ค่ะ Apple เขาเปิดให้นักพัฒนาเนี่ยเข้าถึงโมเดล AI พื้นฐานที่ทำงานบนเครื่องหรือ on device ได้โดยตรงเลย ข้อดีมาก ๆ คือมันไม่มีค่าใช้จ่ายในการเรียกใช้ AI บ่อย ๆ เหมือนพวก API บนคลาวด์แล้วก็ทำงานออฟไลน์ได้ด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือ AI มันรันบนเครื่องเราเลย ประเด็นนี้น่าสนใจมาก แล้วฟีเจอร์พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยครับ มันจะเข้ามาช่วย หรืออาจจะเปลี่ยนวิธีการทำธุรกิจของ SME ไทยเราได้ยังไงบ้างครับ
คือถ้ามองดีๆนะคะ ฟีเจอร์เหล่านี้มันเข้ามาช่วยแก้pain point ให้ SME ได้ตรงจุดเลยค่ะ อย่าง Live Translation ที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็ชัดเจนเลยว่าช่วยทลายกำแพงภาษา SME ที่ต้องติดต่อลูกค้าต่างชาติ หรือคอยบริการนักท่องเที่ยว สื่อสารคล่องขึ้นเยอะ ประสบการณ์ลูกค้าก็ดีขึ้นทันทีเลยค่ะ
ใช่ครับ อันนี้เห็นภาพชัดเจนมาก
ส่วน Visual Intelligence ก็เหมือนมีผู้ช่วยหาข้อมูลส่วนตัวเลยค่ะ เห็นสินค้าคู่แข่งในโซเชียล ก็กดหาข้อมูลเพิ่มได้เร็วขึ้น หรือเจอโปรโมชั่นอะไรน่าสนใจ ประกาศงานสัมมนา ก็เซฟลงปฏิทินง่ายๆ ลดเวลาทำงานจุกจิกไปได้เยอะเลย
อืม จริงด้วยครับ แล้วตัว Foundation Models Framework ล่ะครับสำหรับ SME ที่อาจจะไม่ได้มีทีมพัฒนาแอปของตัวเอง จะเข้าถึงประโยชน์ตรงนี้ได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ มันคล้าย ๆ ตอนที่ App Store เปิดตัวใหม่ ๆ นะคะ ที่เปิดโอกาสให้คนตัวเล็กสร้างแอปได้ง่ายขึ้น การที่ Apple เปิดให้ใช้ Foundation Models บนเครื่องโดยตรงเนี่ย บวกกับภาษา Swift หรือ Swift UI ที่เขาพยายามผลักดันให้เขียนแอปง่ายขึ้น มันช่วยลดต้นทุน ลดอุปสรรคในการเอา AI มาใส่ในแอปมาก ๆ เลยค่ะ SME ที่อาจจะจ้างฟรีแลนซ์หรือเอเจนซี่ทำแอป ก็สามารถคุยให้เขาเพิ่มฟีเจอร์ AI ที่มันฉลาดฉลาดเฉพาะทางสำหรับธุรกิจเราได้ง่ายขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปลงทุนกับ Cloud AI ใหญ่ ๆ หรือจ่ายค่า API แพง ๆ เหมือนแต่ก่อนแล้ว อันนี้เปิดโอกาสให้สร้างนวัตกรรมใหม่ ๆ ที่เหมาะกับคนไทยได้เลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูเป็นโอกาสที่ดีมาก ๆ เลยนะครับ แปลว่า SME ไทยเราก็ควรจะต้องเริ่มมองแล้วสิครับ ว่าจะเอาเครื่องมือใหม่ ๆ พวกนี้มาปรับใช้กับธุรกิจตัวเองยังไงดี
ถูกต้องเลยค่ะ ต้องเริ่มมองเริ่มวิเคราะห์แล้วว่าเทคโนโลยีเหล่านี้จะมาช่วยแก้ปัญหาตรงไหน หรือเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานส่วนไหนได้บ้าง เช่น จะเอา Live Translation มาใช้ปรับปรุงการสื่อสารกับลูกค้ากลุ่มไหนเป็นพิเศษ หรือถ้าเรามีแอปอยู่แล้ว จะเพิ่มฟีเจอร์ AI อะไรเข้าไปให้มันตอบโจทย์ลูกค้าเรามากขึ้น แล้วก็อย่าลืมดูเรื่องความพร้อมของอุปกรณ์ด้วยนะคะ เพราะ iOS 26 เนี่ยเขาบอกว่ารองรับตั้งแต่ iPhone 11 ขึ้นไป ก็ต้องวางแผนเรื่องนี้ด้วยทั้งกับพนักงานในองค์กรเอง แล้วก็อาจจะต้องสื่อสารกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราด้วยค่ะ
ครับ ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วประเด็นสำคัญจาก WWDC 2025 ที่เราคุยกันวันนี้ ก็คือการที่ Apple ดันเรื่อง Apple Intelligence มากขึ้น เน้นให้ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน แล้วก็มีเครื่องมือใหม่ๆ ที่ดูแล้วเป็นประโยชน์โดยตรงกับ SME เลยนะครับ
ใช่ค่ะ หลักๆก็คือ Live Translation ที่ช่วยเรื่องการสื่อสารข้ามภาษาได้ดีมากๆ Visual Intelligence ที่ทำให้เข้าถึงข้อมูลง่ายขึ้น เร็วขึ้น และ Foundation Models Framework ที่เปิดประตูสู่การพัฒนาแอปที่มี AI ในต้นทุนที่เอื้อมถึงได้ง่ายขึ้นค่ะ ทั้งหมดนี้ก็ถือเป็นการเปิดโอกาสให้ SME ไทยเรานำเทคโนโลยีมาปรับใช้เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในตลาดได้ดีขึ้นจริง ๆ ค่ะ
ครับ ก็หวังว่าการเจาะลึกของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์ และก็อาจจะจุดประกายไอเดียดีๆ ให้กับผู้ประกอบการทุกท่านได้นะครับ
ค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมเทคโนโลยีเดินหน้าทุกวัน เราไม่ตามเท่ากับถอยหลัง แล้วพบกันใหม่นะคะ
ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ